ฮันน่าตัดสินใจแล้วค่ะฮันน่าจะกลับญี่ปุ่นแล้วค่ะทุกคน
เธออยากจะให้เราทำอะไรให้เธอ
จะเอาพิซซ่าที่มันใหญ่ๆได้ไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ ไหนอะ ฮันน่าอยู่นี่นี่เอง เฮ้ยทำไมฮันน่าโดดน้ำอะทุกคนอุ้ย
ชิคกี้พายขนาดฉันตกน้ำเนี่ยเธอยังหัวเราะหัวเราะฉันอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยฮันน่าทำมาเป็นทำหน้าเศร้าเธออะเป็นอะไรเหรอปวดท้องหรือว่าท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าหิวข้าว
ฉันไม่บอกเธอหรอกว่าฉันเป็นอะไรอะ
หน้าตาแบบเนี้ยสงสัยต้องหิวข้าวแน่ๆเลย โอ้ยแล้วทำไมต้องโดดน้ำลงไปด้วยล่ะคะ
ฉันอะจะไม่อยู่กับเธอแล้วฉันกลับญี่ปุ่นซะแล้วตอนนี้อะ
ฉันอย่าคิดว่าชิคกี้พายอ่ะไม่รู้ทันฮันน่าขอให้ตกน้ำแล้วก็หนาวอยู่นานๆนั่นแหละ
ไปตรงไหนนี่นะไม่ต้องมาตามฉันนะชิคกี้พาย เอ้าไปไหนแล้วอะไปไหนแล้วอะขนาดบอกให้งอนะก็ยังไม่งอเลยอะ
คิดแคทอยู่ไหนอะ นี่โอ้ยเสียงดังเชียวชิคกี้พายมีอะไรอะคิดแคทรู้ไหมวันนี้ฮันน่าเป็นอะไรก็ไม่รู้อะนางอะนั่งอยู่ตรงสระน้ำแล้วก็ตกสระน้ำคนเดียวอะโคตรตลกเลยอะ
ทุกคนไม่หันหน้าเสียใจมากเลยนะชิคกี้พายอะไม่เห็นหน้าเป็นเพื่อนแล้วนะอะไรก็คิดกันอะไรก็ด็อกเตอร์อะไรก็ฮันนี่อะไรก็แจ็คกี้เนี่ย อุตส่าห์ทำหน้าสงสาร อุตส่าห์ทำหน้าสงสาร ชิคกี้พายยังไม่สนใจเลยอะ จะกลับบ้านแล้วนะคลิปญี่ปุ่นนะ โอ้ไม่มีใครสนใจเลยอะทุกคน ฮันน่าไม่งอแล้วแหละฮันน่าจะกลับบ้าน
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮันน่าทำตัวเหมือนกับไม่สบายปวดท้องอะ
แต่ฮันน่าก็เป็นอย่างนี้ประจำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
สงสัยนางอะจะอยากกินข้าวแล้วไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์อะเพราะว่านางอะไปเที่ยวแล้วก็ชำระอะไรของเขาก็ไม่รู้อะ
ที่พายเธอไม่ลองชวนฮันน่าไปเที่ยวดูอ่ะ
งั้นอะเอ๊ะแต่ว่าเมื่อกี้เอ๊ะไม่มีใครอยู่ในสระน้ำแล้วว่ะเราอะขึ้นไปตามฮันน่าที่ห้องดีกว่าไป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 เลยค่ะทุกคน
ดูสิทุกคน ขนาดมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะเป็นสิบนาทีอะยังไม่มาง้อเลยเนี่ยที่พายอะ ฮันน่าซึมเศร้ามาสองสามวันแล้วนะชิคChickypie อะไม่เคยสนใจฮันน่าเลยอะ ฮันน่ามานะคะฮันน่าตัดสินใจแล้วค่ะ ฮันน่าจะเดินออกไปจากชีวิตพวกเขาค่ะ ฮันน่าจะกลับญี่ปุ่นแล้วค่ะทุกคน ฮันน่าขอไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะคะ
ฮันน่า
ฮาน่า
เฮ้ยนี่เธอทำอะไรอะ
นั่นน่ะสิ
เอ้าแล้วทำไมมีกระเป๋าเดินทางแล้วก็เสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้าเนี่ยก็ไม่ใช่ของเธอนะนี่มันของเป้นี่
นั่นน่ะสิ อุ๊ย
หุย
หรือว่าจะย้ายไปอยู่กับแม่
หรือว่า เฮ้ยฮันน่านี่เธอ
อุ๊ยมีข่าวดีก็ไม่บอก
ชอบเป้มันจริงๆเหรอ เอ้า
เอ้าสงสัยจะดีใจจะร้องไห้แน่เลยว่าจะได้ไปอยู่กับเป้อะ
ชิคกี้พายอยากปิดกระเป๋าให้แต่ว่าฮันน่าฉันน่ะจะออกไปกินพิซซ่าแล้วก็ไปซื้อขนมที่เซเว่นฉันน่ะเจอขนมใหม่ด้วยเฮ้ยฮันน่าท่าทางแบบเนี้ยโอ๊ยไม่ต้องมาทำเป็นร้องหรอกเฮ้ยหรือว่าเมื่อกี้อะเธอตกสระเป็นเพราะว่าเธอร้อนเฮ้ยงั้นเธอก็ไปเล่นน้ำต่อสิฮันน่าชิคกี้พายแกล้งฮันน่าดีกว่าอ้าวแกล้งฮันน่าดีกว่า ไปเลยเราสิคิดแค่ไปเชิญด็อกเตอร์ดีกว่าเราอะจะได้ไปเปลี่ยนด็อกเตอร์ทั้งสองคนเลย
ชิคกี้พาย ดูสิทุกคน ขนาดจะบอกว่าจะกลับญี่ปุ่นนะยังไม่มีใครฟังกันหน้าเลยอะ อันน่าว่าอันน่าตัดสินใจถูกแล้วนะคะ เพราะว่า เขาไม่สนใจอันน่าแล้วอะ โอเคอันน่าว่าอันน่าเก็บของต่อดีกว่านะคะทุกคน
ทุกคนฮันน่าจะย้ายไปอยู่กับเป้ก็ไม่บอกเก็บเงียบไว้เป็นความลับเชียวนะเนี่ยเฮ้ยแต่ ฮันน่าก็ดูท่าทางแปลกๆนะคะช่วงเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรโมโหหิวหรือเปล่าหรือว่าทะเลาะกับเป้ก็ไม่รู้ว่ะ
คิดแคท นี่ฉันน่ะเพิ่งจะไปเซเว่นมาเฮ้ยฉันหิวขนมหิวอะไรก็ไม่รู้ฉันก็เลยซื้ออันนี้มาเธอดูสิ
หุยน่ากินจังเลยอะชิคกี้พาย
น่ากินสิแต่ว่าเอ๊ะฮันน่าลงมาทั้งกระเป๋าว่ะทุกคนดูสิ ฉันไม่แค่ไม่แค่ไม่แค่หรอกกินดีกว่า
แต่ช่วงนี้ฮาน่าก็แปลกๆนะชิคกี้พาย
อื ม เพราะว่านาง
ชิคกี้พาย ฉันมันลาพวกเธออะคือ
ลาไปไหนจะไปอยู่กับเป้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ฉันจะกลับไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วนะชิคกี้พาย
โอ้ยฮันน่าเธอไม่ต้องไป ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหรอกเนี่ยเธอโกรธฉันจริงๆเหรอฮันน่า
ฉันไม่ได้โกรธอะไรเธอหรอก
ฮันน่าไม่ต้องไปหรอกนี่เธอฉันมีของดีมาฝากเธอด้วยไม่ได้มีแค่นี้นะอร่อยมากเลยฮันน่าดูสินี่
ใช่อร่อยมากเลย
มันเป็นกัมมี่พิซซ่า
เพราะฉัน ฉันไม่กินหรอก
กินสิฮันน่า
อ่ะ
ไม่กินขี้แคทเราอ่ะกินดีกว่าอร่อยจะตายอื
งั้น
ม
ฉันขอไปอยู่หน้าบ้านรอเธอนะ
ไม่กินจริงๆหรอจะหมดแล้วจริงๆนะเนี่ยใช่
เออ ไม่เป็นไรหรอกฉันไปก่อนนะชิคกี้พาย
จะรีบไปไหนล่ะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยถ้าเธอไม่เอาขนมนี้นะงั้นน่ะฉันน่ะพาไปเลี้ยงไปไปไปฮาน่านะ
ฉันไม่กินฉันไม่กินฉันไม่กินหรอกเธอปล่อยฉันได้แล้วฉันจะไปแล้วแหละ
ฮาน่า
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนอ่ะ
เธอจะไปไหนล่ะเนี่ยบ้านเธอก็ไม่มีตังค์เธอก็ยังไม่มีเลยอะ
ใช่
ใช่สิฉันไม่มีอะไรดีสักอย่างนี่
อ้าวไม่มีอะไรดีไงอยู่กับชิคกี้พายก็ถึงจะได้มีอะไรดีๆไงเพราะชิคกี้พายสวยคิดแคทอะก็เป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยเธออยู่กับพวกเราอะเธอก็มีดีแล้วอะใช่ไหมทุกคนหูยฮันน่าอยู่กับพวกเราอะอยากทำเป็นงอนเป็นอันนี้เลยอะ
ใช่แล้ว นั่นน่ะสินั่นนั่นนั่นน่ะ
นะนะ
เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอก
โอ้ ฮันน่า
ว่าฉันว่าฉันจะไปแล้วแหละ
หุย
โชคดีนะพวกเธออะ
โอ้ยชี้แบบ
แต่ว่า คิดแคทฮันน่าเหมือนจะงอนเราจริงๆอ่ะงั้นอ่ะชิคกี้พายว่าเราอ่ะไปซื้อขนมยูปี้เนี่ยไปให้ฮันน่าดีกว่าเพราะว่าฮันน่าชอบกินหวานแล้วที่สำคัญอ่ะชอบกินพวกพิซซ่าด้วยกัมมี่พิซซ่างั้นอ่ะชิคกี้พายว่าไปซื้อกันที่เซเว่นอีเลฟเว่นดีกว่าเร็วๆๆๆ
โอเค
ทุกคนทุกคนคิดว่าชิคกี้พายกับคิดแคทอะจะมาง้อฮันน่าไหมเนี่ยถ้ามาง้อนะฮันน่าจะงอนงอนงอนให้ตายไปเลยเนี่ย ดูสิขนาดนี้ยังไม่รู้เลยอะว่าฮันน่างอนน่ะ
A few moments later.
โอ้ยทุกคนสงสัยจะมาแล้วแหละ
ฉันกับคิดแคทอะขอโทษนะก็ฉันน่ะไม่รู้ว่าว่าเธออะโกรธเราจริงๆอะพวกฉันอะวิ่งไปซื้อขนมให้เธออะที่เซเว่นอะดูสิเยอะมากเลยนะ
นั่นน่ะสิน่าอร่อยมากเลยนะเนี่ยเรารู้ว่าเธอชอบนะ
เราอะยกให้เธอหมดเลย
พิซซ่าหรือเนี่ย ทำไมมันเล็ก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 อย่างเงี้ยชิคกี้พายฉันไม่อิ่มหรอก
นี่ฉันน่ะสามารถที่จะไปซื้อที่เซเว่นให้เธออีกนะเธออะกลับมาอยู่กับเราเถอะเอากระเป๋ามา
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกชิคกี้พายฉันว่าฉันตัดสินใจแล้วแหละฉันจะไปแล้วแหละเธอไม่ต้องมาสนใจฉันตอนนี้หรอกเธอไปอยู่กับเพื่อนใหม่ๆของเธอเลย
เอาฮันน่าฮันน่าฮันน่าเธออยากจะให้เราทำอะไรให้เธอเรายอมหมดเลยเนี่ย
ฉันจะไปแล้ว เธอเอาพิซซ่าที่มันใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆได้ไหมล่ะถ้าใหญ่ๆอ่ะฉันจะอาจจะพิจารณาอยู่ก็ได้นะ
พิซซ่าใหญ่ๆคิดแคทพิซซ่าใหญ่ๆเราจะไปหาที่ไหนอะ
ถ้าหาไม่ได้อ่ะฉันก็กลับญี่ปุ่นแล้วนะไม่เป็นไรหรอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใครบอกเราว่าหาไม่ได้
ฉันให้เวลาพวกเธอครึ่งชั่วโมงนะเธออ่ะทำไม่ได้อ่ะฉันก็จะไปแล้วแหละเพราะว่าฉันเรียกแก๊ปมาแล้วว่า
งั้นเราต้องรีบแล้วล่ะชี้พายเราอะมาทางนี้ดีกว่าคิดแคท
โอเคฮันน่าเธออะรออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันสองคนมาอุ้ยตกลงเธอไม่เอาอันนี้จริงๆเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหรอก
โอเค
ทุกคนพิซซ่ายักษ์เนี่ยมันทำยากมากเลยนะทุกคนหรือว่าชิคกี้พายกับคิดแกน่ะจะทำแบบ แค่ล้อฮันน่าอะฮันน่าไม่รู้เลยอะตอนนี้อะ
ทุกคนฮันน่าดูจะจริงจังมากเลยนะหุยเราจะทำยังไงดีอะคิดแคท
นั่นน่ะสิแล้วเราจะไปหาพิซซ่ายักษ์มาจากไหนล่ะชิคกี้พายแค่ครึ่งชั่วโมงเองอะ
นั่นน่ะสิ แล้วเนี่ยพิซซ่าแล้วพวกนั้นมันมันก็คงไม่ทำให้เราอะแล้วเนี่ยฮันน่าบอกว่า ไม่เอาอันเล็กอะกินไม่อิ่มอะทำยังไงดีอะ ชิคเกอร์ด็อกเตอร์
เสียงดังอะไรกันนะครับเนี่ย
ด็อกเตอร์ฮันน่ากำลังจะจากพวกเราไปแล้วนะ
ไปไหนครับ
ไปญี่ปุ่นตอนนี้รออยู่หน้าบ้านแล้วอะ
แล้วก็บอกว่าให้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงด้วยอะด็อกเตอร์แล้วบอกว่าหาพิซซ่ายักษ์มาให้ฮันน่าด้วยอย่างเงี้ยฮันน่าถึงจะหายงอนน่ะ
ใช่ เนี่ย Chickypie อะอุตส่าห์ซื้อขนมใหม่ล่าสุดขนมยุปปี้อะ gummy พิซซ่าให้อะแต่นางบอกว่ามันเล็กนางจะเอาแบบใหญ่ๆ
ให้หาพิซซ่ายักษ์ ก็แล้วมันจะยากอะไรล่ะครับแล้วก็ไปทำอันนี้ให้มันเป็นอันใหญ่ซะสิเนี่ย
ใช้ขนมยุปปี้
ใช่
ไปทำพิซซ่าอันยักษ์เฮ้ย Chickypie ว่านะเป็นไอเดียที่เจ๋งๆที่สุดเลยแหละเราอะใช้ยุปปี้พิซซ่าเนี่ยไปทำ mega พิซซ่า giant ให้กับฮาน่าดีกว่างั้นด็อกเตอร์ต้องช่วย Chickypie กับคิดแคทนะใช่ค่ะ
โอ้ยได้เลยครับ
วิเวลาก็เดินไปแล้วอ่ะชิคกี้พายไปรีบไปเถอะ
งั้นอะเราอะไปเลยดีกว่า นี่ด็อกเตอร์คิดแคททุกคนเราอะมา ดี ไอ วาย พิซซ่า giant ให้กับฮาน่าเลยดีกว่า
โอเคครับ
โอเคค่ะ
แล้วจะทำไงก่อนนะครับ
หุยง่ายนิดเดียวแต่ว่าทุกคนสิ่งแรกอะเราอะจะต้องทำกล่องพิซซ่าก่อนนี่ดู Chickypie นะปิ้งปิ้ง
เออเออ
ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ
นั่นน่ะสิชิคกี้พายเธอเนี่ยหูไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยดูสิโล่งหมดเลยเนี่ย
หุยเมื่อกี้อะสงสัย Chickypie อะจะตกผิดท่างั้นเอาใหม่
อ่ะโอ๊ย
โอ้ย
ก็ไม่เห็นมีอะไรอยู่ดีอะครับ
นั่นน่ะสิหน้าผากคัดแดงหมดแล้วเนี่ยชิคกี้พาย
โอ้ยแล้วเราอะจะทำยังไงดีล่ะด็อกเตอร์นั่นน่ะสิ
โอ้ยก็ทำแบบนี้ไงครับดูนี่นะครับ ปิ้ง
โอ้ยด็อกเตอร์นี่เก่งจริงเลยเหมือนชิคกี้พายเลยอ่ะ
ใช่เป็นไงล่ะครับ
เอ้าเธออะก็ชอบด็อกเตอร์เธอก็ว่าด็อกเตอร์เก่งนั่นแหละโอเค
โอ้
งั้นอะโอ้ย
อ่ะทีนี้เราก็มีกล่องมาแล้วแล้ว ข้างในมันล่ะครับ
หนีแต่ขาดแค่นี้
แล้วทำไมด็อกเตอร์ไม่เสกให้มันมีพิซซ่าข้างในกล่องมันด้วยล่ะ
โอ้ผมไม่รู้จะทำยังไงดีอะครับ
เฮ้ยงั้นอะเอาใหม่เลยหนึ่งสองสาม โอ้ยไม่ได้อะ
หนี
โอ้ยดูนี่นะครับชิคกี้พาย
โอ้ ด็อกเตอร์เก่งจังเลยอะค่ะ
เป็นไงล่ะครับ
นั่นน่ะสิ แต่ว่าด็อกเตอร์มันเป็นพิซซ่า giant ก็จริงอะแต่ว่า Chickypie ว่ามันไม่ work อะเพราะว่าเมื่อกี้อะ Chickypie อะเพิ่งเอายูปี้ gummy พิซซ่าเนี่ยง้อฮันน่าแต่ Chickypie ว่ามันไม่ได้อะ
นั่นน่ะสิแล้วดูปริมาณก็ดูไม่พอตัวมีฮันน่าเลยอะ
อ้าว แล้วทำไงดีครับ ว้าว
ด็อกเตอร์งั้นน่ะคิดแคทกับด็อกเตอร์รอชิคกี้พายแป๊บหนึ่งนะแบบนี้มันต้องแบบนี้
แบบไหนอะคะ
อะไร แบบนี้มันต้องแบบนี้
แล้วมันจะเป็นแบบไหนอะด็อกเตอร์
ใครจะไปรู้ล่ะคิดแคท
Five minutes later.
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
โอ้นั่นน่ะสิ
อ่ะคิดแคทกินหรือเปล่าครับ
กินค่ะของอร่อยแบบนี้ใครจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ
นี่มาแล้วชิคกี้พายว่ายูปี้กัมมี่พิซซ่าอาจจะเล็กไปสำหรับฮาน่าชิคกี้พายก็เลยมีนี่ค่ะยูปี้เมกาพิซซ่าซึ่งขนาดจะใหญ่กว่ายูปี้กัมมี่พิซซ่า
โอ้ จริงเหรอครับ
ถ้าเราใช้ยูปี้เมกาพิซซ่าเนี่ยฮันน่าต้องชอบแน่ๆเลย
โอ้ยดูสิครับทุกคน
อุ้ย น่ากินมากเลยอ่ะ
มันใหญ่กว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ
โอ้ งั้นน่ะเราอะรีบทำให้ฮาน่าเลยดีกว่าเดี๋ยวฮาน่าเขาอะจะไปจากเราแล้วอะเร็วๆสิด็อกเตอร์
ยิ่งร้อนๆอยู่ด้วยเดี๋ยวฮาน่าโดดน้ำอีกหรอก
ใช่โอเค
เอ๊ะ หรือว่าโดดไปแล้วอะครับ
เฮ้ยงั้นอะรีบเลยดีกว่าเฮ้ยแต่กล่องมันเล็กไปไหมอะ
โอ้ยคิดว่ามันเล็กไปนะ
เดี๋ยวเราก็ค่อยเสริมๆเอานั่นแหละครับ ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ นี่ทุกคนชี้ผายว่าแค่นี้อะฮันน่าน่ะต้องอยู่กับเราต่อไปแน่ๆเลยงั้นน่ะรีบไปง้อฮันน่าเลย
ไปไปกันเถอะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเรียกฮาน่ามาแป๊บนึงนะครับ
โอเคได้ได้ ทุกคนเนี่ยชิคกี้พายว่าเป็นแผนการที่ดีเลยแหละที่เราอะเอายุปปี้เมกะพิซซ่าว่าไหม
น่ากินมากเลยชิคกี้พาย
ใช่ ฮันน่าชอบอะไรแบบนี้ด้วยนะทุกคนหนึบหนึบอร่อยรสผลไม้อุ้ยงั้นนะฮันน่าจะมาแล้วเราอะไปที่โต๊ะทางโน้นเลยดีกว่าไปค่ะ
อุ้ยอย่าว่าแต่
ฮาน่าฮาน่า ทำอะไรอะครับ
ด็อกเตอร์ ก็จะออกจากบ้านนี่สิแต่ชี้พายไม่เปิดประตูให้ฮันน่าเลยเนี่ย
ฮาน่าจะไปไหนครับออกบ้านน่ะ
น่าจะไปญี่ปุ่นแล้วค่ะทีเนี้ยไม่มีใครสนใจฮันน่าเลยอะไม่พูดกับด็อกเตอร์แล้วเนี่ยด็อกเตอร์มีกุญแจมาเปิดไหมคะเนี่ยรีโมทอะค่ะเปิดไม่ได้เลยเนี่ย
ถ่านมันหมดนะครับ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยด็อกเตอร์โอ๊ยด็อกเตอร์อุ้มก้นหน่อยสิคะ ส่งฮันน่าขึ้นไปหน่อยค่ะ อีกนิดเดียวค่ะด็อกเตอร์ไอ้ขึ้นไม่ได้โอ้ยด็อกเตอร์ไม่พยายามเลยเนี่ย
ก็มันไม่ได้อะครับ
โอ๊ย แล้วตอนนี้ชิคกี้พายอยู่ไหนคะเนี่ยโอ๊ย
กำลังทำอะไรก็ไม่รู้อยู่ในนู่นนะครับ
โอ๊ยแก๊ปก็จะมาแล้วเนี่ย
ฮาน่ารออยู่นี่ก่อนนะครับ
โอเคค่ะ ดูสิทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้อะไรตักหนาเนี่ยอุปสรรคเยอะมากเลยนะจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้เนี่ยแล้วชิคกี้พายอะไปทำอะไรตอนนี้อะบอกให้ไปเอาพิซซ่ายักษ์มาอะ จะหมดเวลาแล้วเนี่ยยังไม่มาเลยเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยทุกคนตอนนี้ก็เกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ย ชิคกี้พายยังไม่กลับมาเลยเนี่ย หรือว่าเขาอะหลอกฮันน่าคะว่าเขาอะจะไปเอาพิซซ่ายักษ์มาให้แต่ที่จริงแล้วอะ เขาหลอกฮันน่าอีกแล้วอะฮันน่าจะต้องปีนกลับบ้านให้ได้ค่ะเอ้ยฮันน่าไปดีกว่า
ฮาน่า
เอ้ยอะไรคะเนี่ยเอ้ยด็อกเตอร์ทำอะไรคะ
ปิดตาก่อนครับปิดตาก่อน ปิดตาก่อนครับตามผมมานี่เร็วฮาน่า
โอ้ ย ฮันน่าไม่ไปค่ะเตอร์หลอกฮันน่าค่ะ
โอ้ยขอโทษครับฮาน่าไม่ใช่ทางนี้
อ๋อขนาดนี้ด็อกเตอร์ยังหลอกฮันน่าเลยเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้ยแกตอนนี้ทุกคนเราอะจัดของให้ฮาน่าเรียบร้อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับฮาน่ามาแล้ว
โอ้ยมาแล้วแล้ว งั้นอะฮาน่าปิดตาก่อนฮาน่าถ้าเธอเห็นอันนี้อะเธออะไม่ต้องหนีพวกเราไปแล้วนะ
โอ๊ย อะไรเหรอ
ใช่
พวกเราอะรักเธอจะตาย
โอ๊ย
ใช่
เห็นอะไรอะ
งั้นอะ
ดูสิฮาน่านั่นน่ะเห็นไหมครับเนี่ย
โอ๊ยไม่เห็นยังไงคะเนี่ย
กับอันเนี้ย
โอเคงั้นอะฮาน่ามายืนตรงนี้เลยหนึ่งสองสาม
ไหนอะ
เห็นไหมครับฮาน่าเห็นหรือยัง
โอ้ยด็อกเตอร์เปิดตา
ไม่เห็นเหรอคะ
อ้าว
ฮันน่าเลยสิ
โอ๊ย โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ยทำไมกล่องใหญ่จังเลยเนี่ย
ฮันน่าก็นี่ไงฉันอะรู้หรอกว่าเธออะชอบพิซซ่าเธอเปิดดูสิ
ใช่
โอ้ย
เปิดดูสิฮาน่า
พิซซ่าเหรอ โอ้
โอ้
เป็นไงล่ะครับ
พิซซ่าอะไรยังน่ากินมากเลยอะ
อันเมื่อกี้เทียบไม่ติดเลยนะครับเนี่ย
โห ใช่นี่รู้ไหมว่าเป็นพิซซ่าอะไรพวกเราอะเนรมิตให้เธอโดยเฉพาะเลยนะก็ ยูปี้เมกะพิซซ่าไงล่ะ ฮันน่าลองกินดูสิมันอร่อยมากเลยนะ
โอเค อืม หอม อร่อยมากเลยอะ
มันหนืดไหมอะ
โอ้ย ใช่หนืดมากเลย
หนึบหนับหนึบหนับเลยนะครับ
อร่อยมากอะ
ฮาน่าชอบหรือเปล่าครับ
ชอบมากเลยอะ
ถ้าชอบก็กินให้หมดเลยนะฮาน่า
ใช่ฮันน่ากินได้หมดเลยกินเลยกินเลยกินเลยเห็นไหมล่ะชิคกี้พายอะว่าอยู่แล้วว่าถ้าเป็นยูปี้เมกะพิซซ่ายังไงฮันน่าก็ต้องชอบ
อืม
กินให้หมดเลยนะครับฮาน่า
ใช่ค่ะ
ฮันน่าไม่ต้องร้องแล้วนะ
อะไรเหรอ โอ้ย
เนี่ยโอ้ยน่าสงสารอะนี่ถ้าเธอไม่พออะเราอะจะไปซื้อให้เธออีกใช่แล้ว
แล้วไปซื้อที่ไหนอะราคาเท่าไหร่เนี่ย
ใช่
หอฮันน่าถ้าเธออยากกินนะแล้วเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะกินอ่ะราคาแค่กล่องละสามสิบบาทหาซื้อได้ง่ายมากเลยที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปทั่วประเทศค่ะ
งั้นน่ะเดี๋ยวหมดกล่องนี้อะพาฉันไปซื้อหน่อยนะ
ได้เลยเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าค่ะ อุ๊ยแต่ว่าทุกคนอย่าลืมนะคะกล่องละแค่สามสิบบาทอ่ะ ทุกคนอย่าลืมไปลองแล้วก็ไปชิมกันดูนะคะ มันอร่อยมากๆเลยแหละ หาซื้อได้ง่ายมากเลย ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศค่ะ งั้นอะชิคChickypie อะไปส่งฮาน่าซื้อยูปี้เมกะพิซซ่ากันนะคะ แล้วเจอกัน โอ๊ยไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวของหมดก่อน